สวัสดีค่ะ เจอกันกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองอุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ วันนี้มาอีกแล้วกับคลิปรีวิวรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่ารถที่จะนำมาให้ทุกคนดูวันนี้นะคะ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถกระบะแบรนด์รองที่บอกเลยออปชั่นเขาไม่เป็นสองรองใครค่ะ กับ MAZDA BT ห้าสิบ Pro คันนี้เลย คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ ที่เขาให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ากันไปเลยค่ะ เป็นรถกระบะแคปเปิดได้เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก นะคะ ปีจดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ อ่ะ ไม่รอช้านะคะ คันนี้เขาจะสวยจะดีแค่ไหนนะคะ วันนี้เล็กจะพามารีวิวเจาะลึกสเปคออปชั่นและของแต่งรอบคันของเจ้า MAZDA BT ห้าสิบ Pro คันนี้กันค่ะ
ภายนอกนะคะ คันนี้เขาหล่ออลังการมาพร้อมชุดแต่งรอบคันที่บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กกลมๆใหญ่ๆนะคะ เป็นแม็กแต่งขอบ สิบแปด ที่รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ สี่เส้นกันไปเลยนะคะ ด้านบนที่พลาดไม่ได้เลยก็คือคิ้วโป่งล้อสีดำขนาด หก นิ้วนะคะ ติดตั้งให้แล้วเข้าสเต็ปค่ะด้านข้างเขามีบันไดข้างมาให้ด้วยขึ้นลงได้สะดวกสบายค่ะ แถมด้านข้างนะคะ มีจุดเด่นที่สวยสะดุดตาสะดุดใจกับสติกเกอร์ลายโคลนสาดสุดเท่นะคะ และด้านหน้าบอกเลยว่า Mazda เขามีดีไซน์ที่สวยไม่แพ้กันนะคะ กับไฟหน้าโฉมใหม่เป็นไฟฮาโลเจนที่มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยนะคะ ใหญ่ๆสวยๆสะใจแบบนี้เลย มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์โค้งๆคล้ายกันกับโลโก้ Mazda เลยนะคะ ด้านล่างมีช่องใส่ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ จะติดตั้งหรือไม่ติดตั้งก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยค่ะ ด้านหลังคันนี้เขาสวยดุดันมากๆนะคะ กับ roll bar เหล็กสีดำที่ติดตั้งให้แล้วนะคะ ไม่ได้ทำให้รถดูหล่อขึ้นมาอย่างเดียวนะ ใช้งานได้จริงด้วยค่ะ ถัดมาแม็กไลเนอร์นะคะ เป็นแม็กไลเนอร์ที่ติดมากับรถนะคะ ยังไร้ร่องรอยของการบรรทุกหนักหรือว่าใช้งานหนักนะคะ และในส่วนของไฟท้ายนะคะ ใหญ่อลังการไม่แพ้กันกับไฟหน้าเลยค่ะรุ่นนี้ สุดท้ายนะคะมาถึงของแต่งกันบ้างนะคะชิ้นสุดท้ายเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่มีไม่ได้นะคะ กับกันชนท้ายนะคะ ไม่พลาดแน่นอนนะคะ เรามีติดตั้งให้แล้วเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้เป็นรถกระบะ Open Cab ค่ะ ตัวแคปด้านหลังสามารถเปิดได้กว้างขวางมากๆนะคะ คนที่โดยสารด้านหลังก็คือสามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายค่ะ ด้านหลังนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ส่วนเบาะหน้านะคะจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำทำความสะอาดง่ายค่ะ ตัวพนักพิงของเขานะคะ ก็สามารถปรับได้ตามชอบนะคะ เพื่อให้ร่างกายและสรีระนะคะ เหมาะกับการขับขี่มากขึ้นนั่นเองค่ะมาที่พวงมาลัยกันบ้างค่ะ เป็นพวงมาลัยดีไซน์แบบสามก้านนะคะ มาพร้อมโลโก้ Mazda พวงมาลัยมีขนาดใหญ่จับถนัดมือแน่นอนค่ะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ มาในเลขไมล์เพียงแค่ สองแสน กว่าๆเท่านั้นนะคะ เป็นเลขไมล์ปกตินะคะของรถใช้งานค่ะ ในส่วนของระบบเครื่องเล่นนะคะ ตรงกลางเป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะคะ ก็สามารถใส่ซีดีฟังเพลงได้นะคะ เปิดวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้นะคะ ปกติเลยค่ะ และด้านล่างนะคะ ระบบแอร์เป็นระบบแอร์ปรับได้แบบแมนนวลนั่นเองค่ะ ถัดมาในส่วนของระบบเกียร์นะคะ คันนี้จะได้เป็นระบบเกียร์ธรรมดาหกสปีดค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกของคันนี้นะคะยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ตรงกลางยังมีช่องใส่แก้วน้ำให้ถึง สอง ช่องนะคะ ช่องเก็บของขนาดใหญ่ตรงกลางอีก หนึ่ง ช่อง และช่องตรงด้านข้างคนขับอีก หนึ่ง ช่องค่ะ บอกเลยว่าออปชันนะคะ ทั้งภายในและภายนอกคันนี้นะคะ ครบและตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันสองร้อย ซีซีนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ MAZDA บี ที ห้าสิบ นะคะ เขามาเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ Ford Ranger เลยค่ะ ดุดันไม่เกรงใจใครเหมือนกันนะคะ แต่มาในราคาที่เซฟมากๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ
ในส่วนของราคาคันนี้นั้นนะคะ มาราคา safe safe ค่ะ เพียงแค่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดกับเรานะคะ ราคาสามารถพูดคุยได้นะคะ ไม่มีบวกแวตหรือค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าต้องการซื้อผ่อนนะคะคันนี้ก็ผ่อนสบายมากๆค่ะ เพียงแค่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทตลอดสัญญาต่อเดือนเท่านั้นค่ะ แล้วก็ซื้อผ่อนนะคะ เรามีแถมฟรีประกันมาให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ปีเต็มค่ะ แล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ เช่นเคยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ แอดไลน์มาพูดคุยได้เลยนะคะ ที่ แอท ไซน์ ห้าสามแปด เอฟ เอช ที โอ เอ็ม ค่ะ แอดไลน์มาเพื่อนกันไปได้เลยนะคะ ในไลน์เรามีอัปเดตรถเข้าใหม่ก่อนใครด้วยค่ะ หรือว่าใครต้องการสอบถามด่วนๆนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง ค่ะ